ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ วันนี้จะมาดูดวงเรื่องการเงินภาระหนี้สินที่คุณกำลังเครียดอยู่วันนี้วันที่คุณเห็นคลิปนี้และคุณกำลังเครียดเรื่องการเงินเนี่ย มาดูกันสิ การเงินของคุณจะผ่านไปได้ไหมอ่าสำหรับคนที่ inbox มาถามเรื่องการเงินเยอะมากหลายข้อความมากพี่หมอตอบให้คลิปนี้เลยนะมาดูคลิปนี้เลยนี่เป็นพลังงานของคุณเรื่องการเงินนะอ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเมื่อกี้ทำคลิปดูแต่เรื่องความรักไปอ่ะ มาทำคลิปนี้ให้แล้วนะเรื่องการเงินอ่ะ มาดูคลิปนี้เลยใครที่ทักมานะคะและมาเจอคลิปนี้พอดีนะคะจะเปิดให้สามใบก็แล้วกันว่าการเงินของคุณเป็นยังไงเครียดมากๆเลยมันจะผ่านไปได้ไหมคะหนูจะเจรจาตกลงหนูจะผ่อนผันได้ไหมและสิ่งที่หนู กำลังขอความช่วยเหลือกับเขาอยู่เนี่ยจะสำเร็จไหมและรอเงินอยู่วันนี้มันจะทันไหมที่จะเอาไปเคลียร์หนี้ให้กับเขาอ่ะมาดูกันสามใบนะคะ อ่ะถ้าตรงใจใครหัวข้อตรงใจเข้ามาดูแปลว่าเนี่ยไพ่ดึงดูดใจคุณพลังงานของคุณแล้วนะอ่ะมาดูใบแรกโอ้โหดูนิ่งอ่ะ ห้าดาบดูนิ่งจะยังไงยังไม่ได้คำตอบเลยแล้วก็รู้สึกโดนกดดันมากๆเรื่องภาระหนี้สินห้าดาบขึ้นมาแปลว่ามีเจ้าหนี้เจ้าหนี้กดดันทวงเหลือเกินเราก็พยายามเร่งกำลังหาอยู่ตกลงเจรจาอยู่แต่คำตอบกับอีกคนนึงที่เรากำลังรอคอยเงินอยู่ยังไม่ได้อ่าไพ่ขึ้นแบบนี้ห้าดาบเขายังนิ่งอยู่จะช่วยไม่ช่วยเนี่ยฉันจะแก้ไขปัญหาวันนี้จะยังไงตอบมายังไม่ได้คำตอบเขาได้แต่บอกว่ารอก่อนเดี๋ยวก่อนมาดูกันใบที่สองได้ไหม ได้อ่ะว้าว ขึ้นไพ่สองเหรียญได้พี่หมอเปิดไพ่หน้าตักนี่จริงๆนะไม่ได้เฟกนะไม่ได้เลือกไพ่ไว้ก่อนนะเปิดหน้าตักแล้วใครมาเห็นคลิปนี้บอกเลยเป็นพลังงานเป็นดวงของคุณจริงๆนะไม่มีการเลือกไพ่มาก่อนเปิดนี่ทุกคนเห็นนี่เห็นหน้าตักนะคะไพ่บอกว่า ไปต่อได้แปลว่าเขาจะตอบรับนะจะช่วยนะเงินที่คุณรอคอยคุณจะได้เอามาหมุนนะเห็นไหมสองเหรียญเงินคุณจะหมุนไปต่อได้ไม่ต้องกังวลวันนี้การเงินผ่านไปได้อีกเปาะหนึ่งละอ่ะอย่างน้อยเขาก็รับปากอย่างน้อยก็ยังเจอโอกาสถึงมันจะเป็นโอกาสที่ไม่ได้มากมายอะไรแต่มันทำให้ปัญหาเรื่องการเงินของคุณตรงเนี้ยยังไปต่อได้นะสำหรับใครเครียดเรื่องการเล่นแชร์เล่นอะไรต้องจ่ายอะไรที่มันจ่ายเป็นงวดอ่ะคุณดูกดดันเพราะว่าเจ้าหนี้ก็จี้คุณเหลือเกินคุณก็หามาผ่อนมาจ่ายมาแบบ เอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดช่วงนี้ก่อนอะไรประมาณนี้แต่ก็จะมีเข้ามาแหละคนที่คุณเจรจาตกลงไปจะได้เขาจะช่วยเหลือคุณอยู่นะเพราะไพ่ใบนี้ถามเพราะว่าจะได้ไหมเขายังนิ่งเนี่ยจะได้ไหมได้แบบ ทันท่วงทีพอดีเลยเพราะว่าคุณตั้งใจจะจ่ายช่วงเย็นนี้อ่าก็จะได้มาก่อนประมาณแบบนี้แหละใกล้แล้ว อ่ะมาดูใบที่สามมาดูผลสรุปกันเนาะใบที่สาม ว้าวใบที่สามขึ้นไพ่ห้าเหรียญนะห้าเหรียญแปลว่าการเงินเนี่ยเหนื่อยมากเลยมีไม้ค้ำอยู่เห็นไหม จะไปได้ไม่ได้แต่ไพ่ห้าเหรียญมันหมายความว่าไพ่ห้าเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานที่ว่าคุณจะบอบช้ำเรื่องการเงินแค่ไหนก็แล้วแต่นะมันเป็นไพ่ที่ว่ายังไงคุณก็จะผ่านไปได้ถึงจะต้องเฝือหน่อยถึงจะต้องอดทนหน่อยกับสถานการณ์การเงินตรงนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่มันจะมีโอกาสมีช่องทางเล็กๆน้อยๆทำให้การเงินของคุณผ่านไปได้นะคะโอเค เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะแล้วใครกำลังรู้สึกว่าโอ๊ยการเงินฉันยังไงเนี่ยวันนี้ฉันจะไปรอดไหมมันล่อแร่ล่อแร่สรุปว่าพลังงานการเงินของคุณไปรอดไปต่อได้นะโอเคสำหรับใครรับพลังงานนี้กำลังเครียดเรื่องการเงินมากให้พลังงานนี้ส่งถึงคุณให้วันนี้การเงินของคุณผ่านไปได้ให้มันเคลียร์ได้ให้ทุกอย่างมันปลดล็อกหัวใจให้เครียดน้อยลงก็แล้วกันนะคะโอเคสำหรับใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ